นครพนมครับ มี FC นครพนมไหมครับผม นี่ครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้บ่าวต้นเองก็มาซื้อ ชุดกีฬาเนาะชุดกีฬาไปฝากน้องๆทุกคน ประถมเนาะประถมเพราะว่ามัธยมได้แล้วครับ เอาลูกหนึ่งครับ
เอาลูกเดียว
แล้วก็ตะข่ายด้วยครับผม ทุกคน ชุดกีฬาครับทุกคนกีฬา ฝากน้องๆนักเรียนสนับสนุนครับทุกคนการเล่นกีฬาห่างไกลยาเสพติดครับ
มันหมดไปหายแล้ว คนงามเลย คนบอกไหม อันนี้รองเท้าใส่เบอร์อะไร
อันนี้ก็อยู่ที่ตลาดนครพนมนะครับทุกคน ตลาดนครพนมครับ ตลาดบ้านเพิ่นสะอาดได้ทุกคน ตลาดสะอาดมาก ถนนสะอาดมากครับทุกคนขอต้นให้ดูเนาะ นี่ทุกคน นครพนมครับ มี FC นครพนมไหมครับผม นี่ครับ
นาเต้เนี่ยจ้ะ
Lấy tiền đi.
ทำไม ขาวด้วยนะคะเนาะ จ้ะ รองเท้าแมวแมวนะ อันติดนี่ไม่เอาเอารุ่นล็อกจ้าจ้าเดี๋ยวเราเอา ไอ้รองเท้าผ้าใบเอาบ่
ว้าวครับ
เอาแค่นี้
ครับ
ฟุตบอลหนึ่งตะกร้อหนึ่ง
ตะข่ายหนึ่งครับ
มา
ตะไคร่เตะฟุตบอลบ่ ตะไคร่
บอตะข่ายเตตะกร้อ
Đâu anh kêu?
ตะไคร่ มาจำเอาเจ็ดเตียนมาด้วย พ่อเอาอย่างพ่อ
Hôm nayบ่
นี่นะนี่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 
โอ้สมีบ่ได้แล้วนี่
ครับ
กำลังค่ะ
แล้วนี่ ครับไปเอา โอนว่าครับ พี่สแกนอยู่ที่กางเกงวอร์มให้ผมหน่อย
นี่ลุง
เบอร์ L เบอร์ L เตะอยู่ใส่ครับฟุตบอล
อยู่ลาวครับผม เอาไปต่างประเทศผู้ได้นี่
โอ้
เลือกคักเด้อ
ครับผมเดี๋ยวเบิ่งให้จ้ะ เบิ่งอะไรบ่พอดีเบิ่งเอา เอาเบอร์ L นี่หมดเลยก็ได้ เบิ่งด้วยมันใหญ่กว่า L นี่ใหญ่กว่า ครับ นี่ครับนี่มันใหญ่นี่
ได้อยู่แล้วครับ
3 4 5 6 7
โอ้ยละบ่จ๊ะ
ครับผมขอบคุณเด้อบอกหมูมาเอาเด้อ บอกหมูมาเอาเด้อ จักตัวทั้งหมดจ้ะ เสื้อจักตัวหนึ่ง
11ครับ
11 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ตัว สี่ จ้ะ
ทุกคน นั่งสามล้อมาจากบขสมาตลาดก็50 บาททุกคน50 บาท กลับไปกลับมาก็100 บาทถือว่าบ่แพงทุกคนบ่ต้นว่าบ่แพง บ่แพงครับ
จะเรียนป.4 ป.5
3ครับผม ผู้น้อยผู้ใหญ่เหรอครับ
มันยืดได้
ครับ
สอนนักเรียนบ่ครับ
บ่ครับซื้อไปให้น้องๆไปซื้อครับผม
โอ้
ไอ้นั่งนี่
นั่งเลยนั่งเลย นั่งที่
นั่งนี่เร็วบอลลูกนึง กางเกงใน20 บาท
เป็นตัว
140จ้ะพ่อ เอ้ยเจ้าเขียนชื่อยัง
เขียนแล้วทำแล้ว
อย่าให้มันเหลือเด้อ แล้วก็อย่าให้มันขาดด้วยครับ
ไม่นับแล้วครับ เดี๋ยวนับไม่ไอ้เบิ้งอีกครับ ดู
จ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเอาบนบ้านให้เด้อ เอาอันเดียวหรือสองอัน อันเดียวหรือสองอัน ตะข่ายเตะฟุตบอลเอาไหม
11นะฮะ
บ่เอาครับ
11นะครับ
ครับผม ทำบิลให้ผมด้วยนะครับผม
ครับ
ใส่ถุงใหญ่ร่วมกันเลยบ่ได้บ่
ครับครับเดี๋ยวผมเอาถุงใหญ่ผมใส่ให้
ครับผมครับ
แล้วตะขาบเป็นหนึ่งนะคน เขาไม่พอสองนะ เสื้อแบบ เออเอาผมจะเอา เอาตะกร้าไป
ทุกคน บ่าวต้นไปหาซื้อกาแฟผมว่าบ่าวต้นจะกินกาแฟทุกคน
จ้าจ้าจ้า
ร้านกาแฟกาแฟกาแฟ
ไอ้เอ้ย เดี๋ยวใส่ให้ครับ
ไอ้ร้านเพิ่นขายกาแฟอยู่ไสครับ
ฮะ
ร้านขายกาแฟ
กาแฟอยู่เซเว่นนะครับ
บ่อันกาแฟเป็นอันนั้นไหมเป็นซองเป็นซองอะนะซื้อไปฝาก
ซื้อไปฝากเดี๋ยวสามรอบไปร้านพลอย
ครับ ครับ ร้าน
ไปแล้วเขาจะจอดที่ร้านพลอยให้
ครับผมครับครับ
แล้วซื้อของเขาส่งมันถูกกว่า
ครับผมครับ
ซื้อในตลาดแพง
ครับ ร้าน ทุกคนหลังจากบ่าวต้นไปตลาดไปซื้อ เสื้อผ้า เมื่อฝากน้องๆโรงเรียนประถมโพนเดือแล้วบ่าวต้นกะ ตอนนี้ใกล้สิฮอดเวลา 11:30 น.เนาะทุกคนซึ่งรถ โดยสารระหว่างประเทศเนาะ ท่าแขกนครพนมเพิ่นสิ เดินทาง มุ่งหน้าสู่สปป.ลาวทุกคนข้ามแม่น้ำโขงข้ามสะพานมิตรภาพแห่งที่3สะพานที่สวยงามที่สุดในบรรดาแม่น้ำโขงทุกคนเนาะบ่าวต้นก็สิเดินทาง กลับบ้าน ค่าตั๋วโดยสาร ระหว่างนครพนมหาท่าแขกก็70 บาททุกคน70 บาทถือว่าบ่แพงเนาะทุกคนบ่แพง ตอนนี้บ่าวต้นก็อยู่ที่บขส.นครพนมทุกคน เนาะ ไปเที่ยวสปป.ลาวด้วยกันครับทุกคนไปเที่ยวสปป.ลาวด้วยกันครับนี่ เนาะ โดยสารระหว่างประเทศทุกวันนี้สะดวกสบายทุกคนเนาะแต่ก่อนก็คือว่า แต่ก่อนบ่มีสะพานก็คือข้ามทางเรือเนาะทุกคนพอต้นมาประเทศไทยแต่ก่อนก็คือข้ามทางเรือเนาะ ต้องไปด่านเรืออันนี้บ่ต้องเป็นเนาะทุกคน ไปสะพาน มิตรภาพไทยลาวมีรถรับส่งเนาะ ระหว่างประเทศทุกคน เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน บ่าวต้นก็สิอำลาพาจากพี่จากน้องไปเพียงแต่เท่านี้เนาะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกๆคนที่คอยซัพพอร์ตบ่าวต้นเนาะ ถ้าว่าบ่มี FC บ่าวต้นก็บ่มีมื้อนี้เนาะทุกคน เป็นมื้อที่บ่าวต้นนั่งเครื่องครั้งแรกในชีวิตเนาะทุกคน ครั้งแรกในชีวิต ถ้าบ่มีประเทศไทย ถ้าบ่มีเถ้าแก่ไทย ถ้าบ่มี FC ไทยซัพพอร์ตบ่าวต้น บ่าวต้นก็อาจสิบ่ได้ขึ้นเครื่องตลอดชีวิตก็ว่าได้เนาะ บ่เคย บ่นึกบ่ฝัน ตอนบ่าวต้นยังน้อยอยู่บ้านเนาะ ว่าชีวิตตัวเอง สิพาชีวิตตัวเองขึ้นเครื่องสักครั้งหนึ่งเนาะ ก็มาฮอดวันที่ 25 มีนา พ.ศ. 68 หรือว่า ค.ศ. 2025 เนาะ เป็นที่บ่าวต้นนั่งเครื่องครั้งแรก กะบ่าวต้นก็บ่ลืมขอบคุณ ขอบคุณประเทศไทย ขอบคุณ ขอบคุณเถ้าแก่ไทย ขอบคุณ ขอบคุณคนไทยที่คอยซัพพอร์ตบ่าวต้นตลอดมา กะสุดท้ายแล้วกะบ่มีหยังหลายเนาะ กะขออวยชัยให้พรให้แก่พ่อแม่พี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเนาะ จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไป สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม